อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวสวน ไม้ แถวแถวบางเลนนะคะ ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของเจ้าของสวนได้ค่ะ อันนี้ก็ เจ้าของสวนก็จะพามาแนะนำว่าแต่ละต้นเนี่ยเป็นต้นอะไรชื่ออะไร แล้วตอนนี้สถานการณ์ในตลาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มเริ่มต้นได้เลยนะคะ ว่าจะแนะนำต้นไหนก่อนดีเพื่อให้ เพื่อนๆที่ติดตามในช่องเราเนี่ยได้รู้จักไม้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ
เป็นยังไงคะราคา
ตอนนี้ราคาก็สูงมากๆเลยครับ เพราะว่าเนี่ยครับ ถ้าเทียบกับบุษราคัมแล้วก็ความสวยไม่แพ้กันหรอกครับผม มีสีชมพูนะฮะ
อ๋อ
เห็นไหมครับ
แล้วมันต่างยังไงกับบุษราคัมล่ะคะ
สีครับผม อ่า มันเป็นไม้ตระกูลเดียวกันนะครับผม
อืม
แต่ว่าสีตัวนี้มันจะออกชมพูและลายๆประๆนะฮะ
อ๋อต้นนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะบอกได้ไหมเอ่ย
บุษ ต้นนี้ก็ประมาณห้าหกหมื่นแล้วครับ
อ๋อแค่ห้าหกหมื่นนะคะ
ครับ ประมาณนั้นนะครับผม
โอ้ลองนับเรามานับกันนะคะตรงนี้จะมีกี่ต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่เท่าไหร่ค่ะแค่ห้าต้นเอง
อันนี้ก็เป็นพวก
อ่า
มอน มอนอาโบ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วฮะ
ไหนไหนคะชี้ชี้ให้ดูเลยค่ะ
นี่ครับ มอนเตล่า
อ๋อเอามีมี
แต่ตัวนี้จะเป็นตัว เป็นตัว เอ่อ อเมริกาครับ อาโบอเมริกาครับใบมันจะออก
อ๋อ
แข็งๆ แล้วก็บูกว่านะฮะ ตัวนี้ก็มีแค่ต้นเดียวฮะ ต้นนี้ ต้นนี้ขาย
อ๋อ
ขายอยู่ที่ใบละสี่หมื่นนะฮะ
คิดเป็นใบใช่ไหมคะทีนี้มีคำถามของลูกเพจเราถามมาว่าถ้าซื้อเมล็ดไปเพาะแล้วเนี่ยมันออกมาคล้ายๆไทคอนเป็นจุดๆเหลืองๆจะเรียกว่าอะไรดีคะ
ใช่ครับ ใบละสี่หมื่น มันก็เรียกมอนเตล่าด่างนะครับ <chuckles> ส่วนถ้าเกิดชื่อก็ ถ้าคุณชื่ออะไรคุณก็ตั้งไปเลยครับ
<laughs> จะมีความมั่วอยู่นิดหน่อยนะคะ
<chuckles> อ่าประมาณนั้น
ชื่อก็จะไม่ตรงกัน
อ่า โอเค
อ่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นมอนเตล่าไจแอนท์นะครับตัวนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดนะฮะ
อ๋ออันนี้ทางสวนก็เพาะมาได้มาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับตัดออกมาก็จะได้นะฮะ
อ๋ออันนี้ใบใบที่เป็นแบบนี้ได้หลายใบยังคะหรือว่าเพิ่งใบแรก
อืมก็ก็ทุกใบแหละครับ เพียงแต่ว่าสีเหลืองมันจะ drop ออกไปเวลาใบเก่าขึ้นสี
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ก็จะ drop ก็มอนเตล่า เอ่อ ตัวไจแอนท์นะครับ ด่าง ด่างเหลืองนะครับ ผมขี้เกียจตั้งชื่อฮะ ด่างก็คือด่างนี่แหละฮะ <chuckles>
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม โอเคนะพี่ อันนี้ก็ได้อ่ะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเอ่อ
อ๋ออันนี้อะไรคะ
ฟิโลนะครับ จอร์จบูโน่นะครับ หรือว่าโจเซ่บูโน่อะไรก็แล้วแต่จะอ่านนะฮะ นี่ก็กำลังแรงครับ ลายใบนะฮะ
อืมสนนราคาต้นนี้เท่าไหร่คะ
ก็ขายอยู่ยอดละสองหมื่นครับ
เป็นยอดนะคะยอดหนึ่งกี่ข้อคะ
ครับผม ประมาณสามใบฮะ
สามใบนะคะ
สองหมื่นถ้า ถ้าลายนี้นะฮะ ลายนี้อย่างนี้นะฮะ ลาย ลายอย่างนี้จะสวย
อ๋อ โอเคค่ะวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะต้องรับแขกแล้วค่ะโอเคค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝาก Subscribe ช่องโกมีเฮ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สนใจซื้อเมล็ดพันธุ์ อย่าลืมซื้อที่ร้าน Thai Panmai ค่ะ มีเมล็ดฟิโลมะละกอ เมล็ดมอนสเตอร่าพันธุ์แท้นำเข้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ